เหมือนไอ้นี่เลยอะไอ ที่มันชื่ออะไรวะ พิกกี้ไบเดอร์อะ
ไปเย้แม่มึงไงสัตว์
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสุดหล่อมึงนี่ FiveM มาแต่ไกลเนี่ยมึงเล่น FiveM มาเนี่ย
พี่เท่จังอะ เยสใส่แว่นอะเยส อายุเท่าไหร่ครับ แอคไปละแอคไปละ
20
ผมไม่ได้ว่าพี่นะที่แอคอะ
ครับผม
แต่มันแอคเกินหน้าเกินตาว่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยสจิบชาพูดดีเกิน
ใช่ ชา
ใช่ชาชาเหรอ
น้ำชาดิ
น้ำท่อมโมโหยเยิ้มอะ เยิ้มนะ
ไม่ความนี่ไม่กิน
ไม่ไหวว่า
นี่
โอ้โห
ร่อยเกินนี่
เพิ่งแถวไหนครับ
พี่บ่าวก็เผาๆบ้างเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่น
มึงเรียกใครวัยรุ่นนะ
สวัสดีครับวัยใหญ่รุ่นใหญ่ครับสวัสดีครับ
มึงอายุเท่าไหร่เนี่ย
20ครับ
มึงอายุ20
ทำไมอะมึงก็14หรือเปล่า มึงดูหนังหน้าหน่อย
โคตรเฒ่าเลยว่ะ
หน้ามึงก็แก่มึงก็แหน่ควาย ดูเชื่อมหนวดมึงดวดมึงเฟิร์มแล้วข้างๆอ่ะโกนแล้วลืมโกนเหรอ
ไงหนวดเฟ้ออะไรหนวดก็ไม่ขึ้นครับตรงกลางอ่ะทำไม
หนวดบ้านพ่อมึงอยู่ข้างล่างหนวดอยู่ตรงนี้ตรงนี้
เอาเนี่ยหนวดกูเนี่ยโง่มึงดูดิ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ก็หนวดกูขึ้นแค่เนี้ยเป็นที่อะไรรู้ป่ะ
ก็คือมึงแบบเอาง่ายๆมีปัญญาซื้อไหมที่โกนหนวดอ่ะ ทรงเนี้ย
มึงจะซื้อทำไมโกนหนวด
What?
เอามือเอาไว้ไปมึงก็ซกมกกันเนาะเหมือนพวกยาจกอะชีเปลือยว่างั้น ทรงนี้อยากเป็นชีเปลือย กูไม่ห้าม รออยากรอแบบ อยากรอแบบกูอะดิ อยากรอแบบกูก็โกนหนวดนะ ขำอะไรครับ ทรงนี้ของจริง
ไม่กูถามจริงสภาพมึงนี่ใครเอามึงวะ
โอ้โหพี่ชายอีกแล้ว
ครับเป็นไงครับน้องเลยไม่ได้เจอกันตั้งนาน
พี่ก็เท่เหมือนเดิมเลย
ใช่ น้องดูตัวผอมลงแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กินข้าวเยอะๆนะเดี๋ยวลมพัดมันปลิว
ครับผม
ครับอันนี้เป็นห่วงเลยเนี่ยพี่ชายใหญ่เป็นห่วงเนี่ย
ครับผมก็พี่ก็ตัดผมแสกกลางก็ดีแล้วอะครับแต่หน้าผากเถิกมันโผล่
ครับผม
ผมก็เป็นห่วงนะ หนาว
เย้
ไม่โคตรดังเย็ดแม่
มึงจะดูเหี้ยอะไร
ไม่แม่งดังจริง อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่กี่ขวบ
มึงจะถามตัวมึงอายุเท่าไหร่
ไม่มึงอายุเท่าไหร่
ไม่มึงกับกูมึงอายุเท่าไหร่
ดูอย่างหน้าใสๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ เด็กกระโปรงใหม่ขึ้นยัง
มึงอายุเท่าไหร่มึงบอก
มึงใหม่ขึ้นยัง
ดูไหม
ไม่ดูอ่ะน่าเกลียดทุเรศอุบาทอนาจาร
มึงไงสัตว์เหี้ยอะไรหน้ากระติ๋มจมูกก็มาอันเหี้ยอะไรหัวเอ้ยสัตว์หน้าอยากจะส้มตียิงตีขึ้นมาหน้าคล้ายกันเลยมึงอ่ะเอาปลาร้าก็แดกไอ้เหี้ย
ครับผมวัยรุ่นปัดข้างอ่ะขออย่าปัดข้างหน่อยนะแม่งเท่เกิน
วายเออแดก
เหมือนนี่เลยไอ้ ที่มันชื่ออะไรวะ พิกกี้ไบเดอร์อ่ะ
ไปเด้แม่มึงไงสัตว์
โอ้โหไม่โหดจังอ่ะพี่ชาย
เจอครับหนุ่ม
หนุ่มพ่อมึงใครเพื่อนเล่นมึงอ่ะหนุ่มกัญชัยเหรอ
เหี้ยไอ้สัตว์
อุ้ยเปล่าเมื่อกี้ผมขึ้นเสียงผิดคน
ยังมึงเห็นไหมนี่อะไรเดี๋ยวกูโต๊ะตบอ่ะ
คืออะไรครับ
แก้วน้ำ
มัน
สัตว์เหี้ย
จะแอคแก้วน้ำหาพ่อมึงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยกินปากเหมือนเราอ่ะนี่แนะนำเลยยาสีฟันแปรงฟันเลยมึงอ่ะ
ไม่ดูทรงผมมึงอ่ะให้กูนี่กรรไกรเอาไปตัดทิ้งซะ ผมโง่ๆอ่ะเย็ดเอาป้าสลางเฮอ่ะเฮ้ย
อันน่ะโคตรดีกะนึกว่าหมอยหมาไอ้สัตว์
หมอยหมาอะไรเท่ขนาดนี้
โอ้ยเหี้ยหลงตัวเองโคตรหน้าอย่างกับเหี้ยอะไรไม่รู้
ไอ้ขอดูหนังหน้าหน่อยขอดูหนังหน้าหน่อย เฮ้ยทำทรงน่ารักไอ้เฮียหน้าส้นตีนอ่ะ ถามจริงนะ หน้ามึงกับหน้าส้นตีน
ควาย
ถ้ามึงเอาตีนมึงไม่ให้กูเตะกับหน้ามึงอ่ะกูแยกไม่ออก ด้านเหมือนกัน